สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปามุ้ยสาวลาวมื้อนี้ปามุ้ยก็สิมาเฮ็ดอ่อมหอยเนาะพี่น้องเนาะ
อ่อมหอยห้อย
เพราะว่าหอยน้องทรายปามุ้ยเพิ่นไปงมมาแต่น้องซะแต่กาเฮากำลังกะเกียมเลยหมอกำลังพดเลยพี่น้องเอ้ย ใกล้สิได้กินแล้วนี่หอยนี่หอยจูบพี่น้องว้าเด้อ มื้อนี้กินอาหารแบบบ้านๆ
มันใบ
ปิ้งชิ้นเกือบไผใหม่อ้ายตกไปทัน ตกอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ยไฟใหม่ไปเลยเนาะอย่าปากเด้อแม่ปามุ้ยสิได้ยิน ตกอีหลีโอ้ย อึกกระถึกนะพี่น้องตอนนี้แบบหิวข้าวแฮงอันนี้ก็ซีนงัวพี่น้องเอ้ย แบบว่าเฮาตากธรรมศาสตร์เอือบแต่เกลือปิ่งนัวก็อยากดำหน่อยหน่อยหนึ่งนะมันมันอันพบแดดพบหมอกหลายมื้อโพดเจ็ดแปดมื้อบ่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ด
หอยกับพดเลยพี่น้องเอ้ยใกล้สิได้กินแล้วนี่ หอยตัวหน่วยใหญ่ๆพี่น้องหอยจูบนี่ตัดก้นเรียบร้อยนี่ ป้าหอมนี่พี่น้องเอ้ยใกล้แล้วใกล้สิได้จูบหอยแล้วมื้อนี้ มื้อนี้แบบพิเศษพิเศษได้จูบหอยพี่น้องเอ้ย ไปไปกินนำกันเลยบัดนี้
อืมสบายด
สบายดีีมื้อนี้เฮาสิมากินข้าวตอนเช้าอีกแล้วพี่น้อง
บ่เห็นนิกเลย
เห็นมื้อนี้เมนูเฮาก็มีหลายอย่างอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
กินเด้ อ
มื้อนี้คือหมกปลาซิว นี่ปลาซิวตัวน้อยๆสอนจากทงในทงหน้า อ่อมหอย หอยโตใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยก็คือเท่าโซกเพิ่นไปอัน งมมาเนาะ จักเพิ่นไปงมอยู่ทางใดก็ยังบ่ได้สืบถามเพิ่นเลยเฮาสิมาถามนำกัน และอันนี้ดอกแค ลวกดอกแคพี่น้องเคยกินอยู่บ่ลวกดอกแค แม่นบ่ดอกแค
แม่
บ่แม่นดอกมักดินไม้บ่
ลองมาว่า
<laughs> แม่ปามุ้ยยังลืมคือกัน
ลองมาไม้บ้าน
เออดอกมะลินไม้พี่น้องกินกับแกงหน่อไม้หรือว่ากินกับแจ่วปลาแดกนี่แซ่บพี่น้องเอ้ย
ปามุ้ย
มาเฮามากินนำกันเลยเด้อพี่น้อง
ปามุ้ย
น้อง
เอา
เอา
กินโลดอันนี้เจ้าอยากกินตัวใดเจ้าก็กินโลด
เราอ้ว
มันมันขออาหาร
อ้ว
อืมอ้วกก็อ้วก
ชิ้นก็อยากงามเนาะพี่น้อง
กินเอง
คืออันตกไพ่ให้ซ้ำจีเถื่อ
อืมเอา
จนจะให้เจ้าที่กินสองตอน จึงจะเช้าตก ลุงชายเพิ่น เพิ่นก็อยากซีมเนาะเจ้าที่เพิ่นมา ซีนหยังคือดำๆเนี่ยบ่แม่นซีนนะบ่วะ ซีนนี่แม่ปามุ้ยเป็นคนเฮ็ดเอง บางอันก็เข้มเข้มบางอันก็บ่เข้มแบบว่าเพิ่นลืมอัน ลืมคาร่นฮะ
เรื่อง
เสียงยังนอนเมื่อคืนน่ะ
กินรถแตก
ตามกัน
รถแตก
กินรสแตกมันกินจังทำไง
เลยหอย ใหญ่เลยหอย แซ่บหลาย
ขอกินหอยก่อนหอยตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องอ่ะ
มันใหม่
เฮ็ดเอง
มาแม่อันน่ะจุดต้นกัน จุดต้นกัน
มันยังฮ้อนอยู่ มามากินดอกหมากลิ้นไม้ก่อน
จุดต้นกัน
จำกับเจียวปลาแดก แซ่บแห้ง
แซ่บบ่ไอ้โชค
แซ่บแซ่บ
อันนี้เด้อ
แซ่บ
อืม
มีแต่ลูกหอยเนาะ
ไอ้บ่ลูก
เอาหอย
ดอกมันลิ้นไม้ไม่ใช่ออก
อยากกิน
อือหือ
ขมๆพี่น้องเลย
หอย
กินหอยบ่
นี่มีไม่จิ้มแข็งเอามาเลย
เอาลูกอ่ะ จับไปผูกโซ่ตอนนั้นลูก อืม อืม
มามิ
ขอบใจ
เจียวปลาแดกก็แซ่บๆเนาะ
เมื่อนี้อ้ายอ้ายหักเพิ่นไปกินน้ำเพิ่นพาไปเวียก
ไปประจำทาง
รวม
เพิ่นกินก่อนพวก จุ่มข่อย แล้วก็จุ่มข่อยงามแล้วเพราะว่าถ่าอ่อมหอย แต่เขาเบื่อนะพี่น้อง แซ่บ กินกับข้าวเหนียว ปลาหมึกหมักกินปลาซิวต้นน้อยๆพี่น้องไม่ใช่แซ่บกว่า
ดึงมามากินอ้ว
คันต้นใหญ่มันบ่แซ่บปลาซิวค่ะต้นน้อยแซ่บนะ
มีกุ้งนำ
นี่มามากินอ้ว
เป็นยังไงโชคแซ่บบ่
แซ่บ
คำบอกไปเอาน้ำไม่เรื่องเลยเหมือน
มื้อนี้ค่ะ คือเขาเตรียมน้ำมาเรียบร้อย เพราะว่าเท่านี้คือหมักอันปิ้งข้าวแล้วกินน้ำนะพี่น้อง
หมักไส้
มุกน้ำมันแซ่บแฮง
แซ่บเลยล่ะ
กินตัวอะไรก็มีก็แซ่บ
อืม
มีแต่แนวแสบแสบ
อันนี้ก็แซ่บบอก
แสบ
อืม
อืมเอา
สิอยู่สิอยู่น้ำแม่คอนบ่มื้อนี้
ผักเจนจีหนังเค็มกับแจ่วปลาแหลกเลยเนาะ
อยู่กับไอโต้
อืมมื้ออื่นเนาะ
นี่ อัน
มื้ออื่นเนาะ
นะ นี่ไงที่อยู่กับไอโต้โดนโดน
อ่ะ บ่เจ้าบ่เจ็บท้องบ่มื้อนี้
เจ้าแล้วเนาะ
เอาละ
เศร้าเรา
ไปหาปลาเด้อหาปลามาป่นเด้อ มื้ออื่นป่นปลากินเนาะ
มันมีหยังเหลืออยู่ในหอยน่ะ มันบอกมีหยังมีแต่น้ำ
ยินบ่แม่คอนบอกหาปลาเด้อเนาะ
วันลงน้องจับปลาใหญ่มาโชว์
อืม
ป้าป้าป้า
หมักถั่วที่อันปามุ้ยพาพี่น้องไปเบิ่งอะไร ซาวเป็นเบี้ยเนี่ยไหนเด้
เพีย
เออซาวเป็นเบี้ยพี่น้อง
มาเก็บเมื่อวานเนี่ย
อันนี้ตลาดเนี่ยผิดผิดซาวเป็นเบี้ย
ไปเก็บเมื่อวาน
อามวย
หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง
แก้ว แก้วแก้ว
เพื่อนอยากกินน้ำนะคะ
นี่นะแม่เอาไว้ให้นี่เด้ลูกนี่เอาอืม
เกือบ
เนี่ยนี่มัน
นี่นี่ เอาตจ้ำนี่เทื่อละอันนี่ลูกกินเทื่อละตอนน้อยๆนี่เอาข้าวเอาข้าวใส่เด้อลูกเด้อ อืม อืม ท่านเจ้าเห็นนั่นนี่ ซื้อมาในเด้อล่ะ
เมื่อคืนจักพันยังนอนกับบนจือ
เนาะ
ฟันทุกมื้อเลยแต่บ่จือความฝันตัวเอง
พันนั่นได้ล่ะ
บ่จือ
แมงวันก็ได้
แถมเวลานอนหากลางดึกมาหาเจ็บขา <laughs> บ่เป็นหยัง
มันเก็บอยู่บ่เนี่ย
ลูกเจ็บ
ถ้าสิว่าว่าเจ็บย้อนออกกำลังกายก็คือสิบ่แม่นให้ก็ออกมื้อเดียวนึง
เจ็บอยู่
เจ็บอยู่คู่มื้อสงสัย หนักแล้ว
ตัวสมมันยังเต็ง
มื้อบรรยากาศดีแฮงเนาะ คือแบบยามหนาวเลย
อืม
บ่มีแดดแล้วมื้อ
เย็น เย็น
ลม
มาอันนั้นมาเลย ว่ามันไหลคบไก่เฮา เกือบตาย
บ่
ไปมาสีทองฮะ
อ่ะ อ่ะคุณเจ้ามา
สิเอามากระทุน
ไล่ตีอยู่
เอามากระทุนยิงหัวฮะ
มาโลอันคนกายหนาเฮือนหลายๆแท้หลายหว่าบ่
อืมมาอันนี้มันไปหาคบโดยเฉพาะมันคบแบะคบยังค่ะ
อืม
มันก็แก่มาเป็นโตแล้ว
ฟ้าเก่งแฮงเลยเนาะ
อืม มันไปหาล่า
มีหมาเฮือนใกล้พี่น้อง
โอ้
หมักห่าวแล้วก็หมักไล่
เขามันออกมาไล่ตัวนั้นให้ตายเลยแปดโล
บุได้ขี่กายแถวนั้นแม่นเกือบบ่รอดเร่งรถแบบสุดขีดเลยเนาะพี่น้องก็คือจะเคยเจอแบบมาไหลอะนะแบบเป็นแนวใดหัวจิตหัวใจว่าหอดวายจำได้ แบบว่า
เขา
เร่งจำได้ก็คือว่ามาสิทันเฮาเนี่ยเนาะ ตอนหนึ่งเจหลอกมาหลายตกลงอัน โศกขี้ต้มเลยพี่น้องนอนเห็ดจังกี้ตายเลย ขี้ต้มอาบเลยพี่น้องเอ้ย
เห็นทางมันไปใช่ไหม
โอ้ธนาคารอัน ลาเวีย ที่ลุยบอกว่าอัน เอามากระทุนหันยิงมันว่ะมา มันก็หนีว่ะมากระทุนเจ้าอยู่ใช้โชค
อัดประตูเอ้ย
ผู้มาไล่อยู่แถวนอกมันไล่แถวใน
ก็ยิงมันก็ยังไปเมื่อยอะ
ไก่เฮาพออยู่นอก
เมื่อยไปไหนนะไปยิงมันมันยังออก
ไก่ไก่ผู้มันบินขึ้นก็ไผ่ไก่แม่ติแล่นแล่นแล้วก็ล้มล้มแล้วก็ลุกลุกแล้วก็แล่น
เอามันมันถือไข่มันก็เจ็บและ ไข่แตกท้องเบิดกะว่าจัก
เจ้าขี่รถไปเบิ่งให้เลยในกอไผ่บนหมงนะคะอย่ามันไปไข่อยู่หั่นแล้วมันไปไหลอยู่แถวน่ะ
หลับไปบอกเลยโลก
เออกินข้าวก่อน
อืม คันมีหน่อไม้อะก็หักมาเลยไงไง หาเลาะเบิ่ง
โอ้ยเขาบ่ได้ได้มีแต่หางปวกเป็นตาย้านคือมีหู
อืมแมวมา
นะแถวน่ะ
ฮะ
อ๋อแห่งคักเพิ่นเฮ็ด
เอา
อ่ะ
แมว
ไอ้แห่งเป็น
นั่นโซ่อีก
อืม
สงสัยสิบอกเลข
อืมเด็กลาวเด้อ ก็สิบอกเลย
บ่ว่าสิออกอีกแหละ
ว่าว่าบ่ได้อะ สงสัยอยู่
เฮ้ยยับมาหน่อยเฮ้ย
นี่เขียนนำเป็นเลย
อืม
อ่านายโชว์สเต็ปเอง
ดิ ก็แต่เป๊เป็นนำตังหลอน
ข้าวเป็นกินมา เป็นอยากข้าวแห้งแล้ว
อ้าวได้ยินเมื่อกี้ที่ได้เสียงรถตาม
ขอบคุณแรกเลยจริง
เมื่อกี้นี่นะ
อืมอืมกินแล้ว
ได้ยินเสียงรถตามกันเลย
อร่อยนะไก่นะ
เนาะ
ได้ยินเสียงรถตามกันไหมแม่รถแตก
อันนี้บ่ไปโรงเรียนบ่ลูก
นี่ไปไปโดนโดนคุณนางบอกว่าโดนโดนผุนไป
มื้ออื่นแม่เฒ่านิกมาบ่
ฮะ
มื้ออื่นแม่เฒ่านิกมาบ่
อาเขาต้นนะแล้วสร้างเงินให้แม่เฒ่าอยู่นะ
อ่ามื้ออื่นแม่เฒ่าจะมาเนาะน้าสาวจะมาเนาะ
มา
สามสิบคนว่ะ
สามสิบคนหาคน
อืม
หมกเป็นกวินนำ
ไปสามสามสิบคน
มานอนนี่ละ
นี่ไง
เนาะว่ามัน
เออตัวเจนไงไปเวียนฮะ
อืม
เขาไปใช้หาสามสิบคน
บ่ เขามายามเท่านางแล้วก็สิไปลิ้นอัน บัวสวรรค์เลยค่ะ ยัง ลงลิง เขาเมา
ดงลิง
อืม แล้วก็อีกอันหนึ่ง
ชุย
บ่ว่าจะนอนหลับแล้วอะ จักอิหยังเนาะ วัดหยังแม่ก็บ่จื่อ
มาทะพนมเอาบ่แม่ มาทะเอาโพน
อืม ครอบคนนี่ก็มี เขาสิไปลาบ่อน ครอบครัวนางชอนครอบครัวนางแก้ว ครอบครัวเฒ่าอ่อน ลูกแล้วแต่ละคนมาเบิด ทุกคน มาเบิด
เขามาหลุดเมย์มาบอก
เขามารถเมล์น้อยหนึ่งแล้วก็รถส่วนตัวหนึ่ง มันบ่เบิดกัน
หลุดง่ายกลับไปแบบสู้
หึ
เฮ้ย
หลุดง่ายนะ
เฮ้ย
แมว
มากินข้าวมั่งมั่งมั่ง มั่ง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 ยับยับไปแกงลูก
แมวแมว แล้วก็แมวมันถ่ายรูป
อืม แล้วเข้าไปคือเอา ด้วยสิขาหัวตัวหนึ่ง คันสิได้ขาคันบ่ขากับ กินหมู กินหมูขาแบ้ว่ะ จะให้สุกข่อยหัน ไปเฮ็ดกินดังไผ่ถา กำลังน้อย
เขาก็อยากไปนะ
มื้ออื่นเจสะคอน จะไปหับจ็อบเฮ็ดกินให้ แม่ทำนี้
อืม เอามา เกิดมาเติมแปลก
จะสี่โมงว่ะ ให้ไปกาเกียมอยู่เพื่อนเนาะ
ๆมันเป็นแปลกๆน้องก็บอกหัวโจกเออ
เดี๋ยวขอสดน้ำ หอยก่อน
โอ้ย
หอยตัวใหญ่แหละมันมีลูกไข่มันมันบ่อยากมันเนาะ
อืมมันบ่มันยำ อืม
มันอยากมีขี้หอยเด้เนาะ มันอยากขมเนาะ
คอนเซ่ไว้สามมื้อแล้ว
ยามนี่บ่มันยามใดมัน
เดือนสิบเอ็ดสิบสอง คือกับปูคือกบมันแล้ว
ยามเกี่ยวข้าวเนาะ
อืมเริ่มมันแล้ว คือเข่ากะ
ยามนี่บ่มัน
บ่มัน ป้าเค็มเค็มเบิดเกลี้ยงเนาะบัดนี้
อืม เค็มก็ยังบ่เหลือ
ใครใครกินเค็ม อันนี้บอก เอาโชคเอามีดมาปาดอ่าฮะ โชคเอามีดมาปาดหัวชิงไข่ในหัวหนึ่งแล้วไปซอยซอยใส่โคกให้แม่แม่สิอ้อสมอง
มันจะเห็นต้นเป็นม่วงตก
นะครับเองลูก
ป้าเมื่อกี้นี่น้ำหอยขาวดัง สงสัยมีคนคิดฮอด
อืม
สมัครเนาะ
อืม
กับเวลากินข้าวเหี่ยปากนี่ พี่น้องสิมายามเนาะ
เออเรื่องสบาย
บ้านนี้ก็บ่มีใครวะ
นะมันไข่ออกมาทำไม
ยังบ่มีอ่ะ หน้าสลอยผมมี
มัน ยามไหนแล้วมันไข่
ได้เปิดมึงดู
เอาบ่ได้แม่ต้องไทยนะหัวตู้มันบ่ได้แม่
เอาวางไว้ก็ได้ลูกเอาหัวหนึ่งไปซอยตำให้แม่จะไปขี้เหตุเด้อ เป็นหมักเพชรเด้อ
บ่ค่อยสิมีความสุขเลยเนาะ ตอนนี้ซื้อหยังโบนัสบ่
อืม
อืม
ฮะ
นางอ่ะนะ
ไข่มุก
อืมนางไข่
ไข่มุกซั่นบ่ตัวนี้บ่แม่นซาบูบ่
แม่ แท้แท้
ไม่
อันนี้คือแบบว่าแม่พันธุ์แมวเลยแบบว่าได้ลูกตั้งเท่าใดโตอันนี้พี่น้องเป็นสาว
อืม เธอเธอได้สูตรบ่แม่นเป็นสาวลูก
เออได้ตั้งเท่าใดสุดเนาะ
อืม แม่แท้ๆล่ะ เจ้าที่ละ
บรรยากาศเหมือนแบบเป็นตายนอนเลย
อืม
ไอ้
สามโตอยู่น้ำเจ้ายังบ่
ยังไงเฮาไหลอยู่คุมื้อ
บ่ได้ไปขี่ไปเหี่ยวใช่บ่
บอกแล้วเฮาตันน่ะนะไว้
อืม ไปอยู่ ถ้านัวคักเด้อพาน ว่านจักโมงจะไปวัดให้แม่
สิบโมงครึ่ง
อืม พันเห็นแม่เฒ่าพ่อเฒ่าแล้ว แล้วว่าจ้าเจ้าเลาะลองยังบ่แล้วว่ะ มันไปใส่ถูกบอกคนเลย
มาฮอดนี่ก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยกินกันจนอิ่มจักอิ่มบ่อิ่มจนเบิด
จนเบิดแนวกิน
สมัครกันจนสมัครใส่เนาะโพดอีหลี อิ่มแห้งมื้อนี่ กินอิ่มแล้วเราก็สิเตรียมออกไปเปิดห้างแล้ว กินอาหารแซ่บอีกแล้วมื้อนี้กินแบบ คนรวยมื้อหนึ่งมื้อนี้หลายอย่างเด้ แมว
มาพี่นิกมาพี่
อ่ะมองมองมอง มองโอ้ยมอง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 อ่ะอ่ะ
แมวก็มาตลอดเนาะพี่น้องมื้อนี้เลขลาวออกบ่ฮู้ว่าสิมาบอกเลขบ่หรือว่าจังไดเนาะ
อ่ะโอ้ย
อันนี้ค่ะ เพียงโตเดียวที่มาวนหันมาแบบมาวนตั้งเท่าไรโตในแห่งสีกว่านี้สิบ่ได้ไปกินข้าวอยู่เทิงกกไม้อยู่บ่
เป็นวนแห้ง
จังไดก็ขอขอบมกขอบใจพี่น้องทุกๆคนเด้อที่เขากดไลค์กดติดตามในช่องปามุ้ยสาวลาว มาฮอดนี้ปามุ้ยก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วสบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย